สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเนื้ออ่าแดดเดียวนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เป็นเนื้อสะโพกนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ ยาวๆ เอายกยกกันอีกนิดนึงเออแหละนะคะ ความหนาก็ประมาณนี้เนาะนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงนะคะก็มีเกลือนะคะ ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ น้ำตาลนิดหน่อย โอเค เอ่ออันนี้ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่อ่า ซอสหอยนางรมนิดนึง โอเค เสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวนะคะ ค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะคะข้าวสารนะคะเพื่อนๆเราจะใส่ผงรสดีนิดนึง ยกยกกระดิกได้ไหมโอเค โอเค ประมาณนี้เนาะ ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะเราจะนวดนวดนะคะคุณผู้ชม เราจะหมักไว้ค้างคืนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปตากนะคะ เนื้อแดดเดียวนะคะคุณผู้ชม ถ้าจะทำเป็นเนื้อสองแดดสามแดดก็แล้วแต่นะคะก็คือ เราก็หมักสูตรนี้แหละ ค่ะไอ้ข้าวที่เราใส่ลงไปนะคะจะทำให้เนื้อเรานะคะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ
ตกของญี่ปุ่นด้วยความรุนแรงเท่าเฮอริเคนระดับสองตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ได้ทำให้พื้นที่ห้าจังหวัดคือเกียวโตโอซาก้าเกียวโตชิกะและวากายามะฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมขังและสร้างความเสียหายจนไฟฟ้าดับกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนกว่า
เราแตะดูนิดนึง
ห้าหมื่นครัวเรือน
อืม เราจะ
นอกจากนี้กระแสลมแรงจากได้โค่นต้นไม้และเสาไฟฟ้าจนมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย
ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
ยี่สิบ คนและมีรายงานประชาชนต้องอพยพออกจากพื้นที่กว่า สองแสนสามหมื่น คนครับ ทางด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นได้เตือนภัยสภาพอากาศว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักในภูมิภาคโทไคคันไซ
โอเคเราจะใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปตากค่ะ
คิวชู โดยบางพื้นที่
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เอาใส่กระด้งนะคะคุณผู้ชมก็จะเอาไปตากนะคะค่ะก็วันนี้แดดจัดเลยนะคะเดี๋ยวค่ะมาชมตอนที่ตากค่ะ เพื่อนๆคะนี่แหละค่ะที่ห้อยของยายนะคะ กระด้งนะคะแล้วก็ห้อยไว้เนี่ยตรงนี้แหละกิ่งไม้ที่เราทำเป็นเสาขึ้นมานะคะ แล้วก็เราจะมากลับด้านนะคะกลับด้านนะคะ เออเราจะให้หนึ่งแดดสองแดดสามแดดแล้วแต่เราเลยนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะ คุณผู้ชมคะอุ้ยมัน มันเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับไปจะแซ่บบ่ค่ะหอมมาคักเลย หอมเตะจมูกตึบตึบเลยตอนนี้ <laughs> ยายก็ดังไฟนี่แหละ ดังไฟถ่านเตาถ่านมันก็หอมค่ะคุณผู้ชม อะไรอะไรก็ไม่ไม่อร่อยเท่าเตาถ่านหรอกเตาถ่านนี่หอม ถ้าย่างไฟฟ้าก็ไม่ไม่หอมแบบนี้นะ นี่กินกับข้าวข้าวข้าวสุกข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยก็อร่อยคือกัน นะคะคุณผู้ชม นี่อืม อันไหนไหม้แล้วก็ออกได้ ไม่ได้ออกได้ โอเค จานจานมีจานไหมจานมาใส่ ไม่จาน <laughs> โอเค อันอันที่สุกแล้วเดี๋ยวเราออก คุณผู้ชมโอ้เป็นแซ่บป่ะ อร่อยอร่อย คุณผู้ชมคะทำขายได้นะคะเนี่ยทำขายอย่างเงี้ยหน้าตลาดนะคะหน้าสำนักงานนะคะ เนี่ยย่างขายหรือว่าทอดขายก็อร่อยนะคะทำสูตรเดียวกันนี่แหละการหมักนะคะคุณผู้ชม อืม โอเคสุกแล้วนี่ นี่ชิ้นหนานิดนึงก็ให้เขาให้เขาออกอีกนิดนึง โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ เนื้อแดดเดียวนะคะ สูตรมหาสารคามค่ะ ได้แล้วล่ะ อันนี้มันหนานิดนึงเดี๋ยวเขา ปึ๊บ เดี๋ยวก็รอจนชิ้นสุดท้ายเลย ปึ๊บ โอเค อืม โอเค ได้แล้วโอเคคุณผู้ชม โอเคขอบคุณนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ อืมนี่กลับเลย โอเค
หั่นบ่
ไม่หั่นไม่หั่น โอเคได้แล้วค่ะคุณผู้ชมขอบคุณนะคะขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ทานข้าวเย็นค่ะ เนื้อแดดเดียวค่ะบาย